ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง FirstBlood วันนี้ก็มาในเกม Dead by Daylight Mobile Net East กันนะครับผมวันนี้ก็มาในตัวละคร The Dredge นะครับซึ่งเป็นตัวละครใหม่นะครับซึ่งมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวนะฮะแต่ความสามารถนั้นก็เดี๋ยวจะอธิบายฟังนะครับว่าความสามารถแต่ละอันของ The Dredge นั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นก็รบกวนคนที่เพิ่งเข้าใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับหรือคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับว่าอยากให้อะไรนะครับหรือสามารถรับชมไลฟ์สตรีมทุกวันได้นะครับ ก็ทุกวันห้าทุ่มถึงตีสองนะครับส่วนวันศุกร์เสาร์ก็จะเป็นสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับก็จะประมาณนี้ครับที่ผมสตรีมดึกก็เพราะว่าติดงานอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ฝากวานรบกวนด้วยนะครับผมอ่ะงั้นเราก็ไปดูการอธิบายของผมกันเลยนะครับผมครับตัว The Dredge ก็จะเป็นตัวละครที่แบบว่าเดิน สี่จุดหก ครับรัศมีหัวใจก็ สามจุดสอง เหมือนตัวปกติเลยนะครับส่วน perk ของ The Dredge ครับก็จะมีสามตัวนะครับก็คือ perk แรกนะครับนั่นก็คือการสลายตัวหลังจากทำให้ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บนะครับ ไปได้สามวิก็คือการจะสลายจะทำงานนะครับขณะที่เขาเจ็บที่เขาเราเราเพิ่งตีไปอะแล้วถ้าเขากระโดดข้ามไม้ใช่ป่ะครับไม้มันจะบังคับแตกทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่ค่อยหวือหวาอะไรมากเท่าไหร่เพราะเวลาคนกระโดดข้ามไม้ครับมันจะขึ้นแจ้งเตือนรูป perk นี้ด้วยแล้วคนก็จะไม่กระโดดข้ามไม้เพราะไม้มันแตกนะฮะส่วน perk ที่สองนะครับนั่นก็คือ perk เผยความมืดมิดนะครับทุกครั้งที่เราเปิดตู้นะครับ เอ่อทุกๆตู้ในระยะแปดเมตรเราจะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตห้าวินาทีครับ ซึ่งถามว่า perk มันดีไหม ต่อให้กระต่ายใส่มาผมถือว่ายังไม่ค่อยนะครับ ถือว่าเราอ่านออร่าก็จริงนะฮะแต่มัน ถ้าเราได้ด่านใหญ่ๆมาด่านใหญ่ๆทุ่งข้าวเน่าเหม็นอย่างเงี้ยด่านทุ่งข้าวเน่าเหม็นอะเห็นปะตู้มันมีแค่ขอบครับแล้วก็มีแค่ตรงบ้านเต่าโง่ๆแค่เดียว คุณจะทำไงมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับซึ่งมันเป็น perk ที่เหมาะกับด่านแต่ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกตัวแล้วก็ทุกๆด่านด้วยนะครับซึ่งมันซึ่งมันไม่เหมาะกับทุกด่านแล้วก็ทุกตัวนะครับก็ ถ้าเราจะเล่นสเปคถ้าเราจะเล่น perk นี้ก็พยายามเซตด่านดีนะครับเหมือนในเซิร์ฟของคอมอย่างเงี้ยเขาก็จะเซตด่าน ไออนุบาลประถมเอ้ยโรงเรียนประถมครับโรงเรียนประถมของด่านพีระมิดอะนั่นแหละนะครับแล้วซึ่ง Nurse ใส่แม่งโคตรขี้โกงนะครับแต่ด่านไม่มาด่าน มันมีแต่ด่านใหญ่ๆครับตู้มันกระจายกระจายก็เลยไม่เหมาะนะครับก็มาถึง perk นี้ครับสัมผัสแพร่เชื้อนะครับก็คือ เมื่อใดก็ตามที่ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บนะครับแล้วเพื่อนไปรักษานะครับหรือเรารักษาตัวเองเนี่ยจะทำให้ติดสถานะตาบอดนะครับแล้วก็จะติดเอฟเฟกต์สถานะ เอ่อ เขาเรียกอะไรหมดกำลังครับ สถานะหมดกำลังก็คือใช้พวก perk sprint ไม่ได้ Dead Hard ไม่ได้ balance ไม่ได้นะปราดเปรียวไม่ได้ครับอย่างเงี้ย นะก็ประมาณนี้นะครับ อืม ส่วนความสามารถจริงๆของ The Dredge นะครับ นั่นก็คือ สามารถ teleport ได้ สาม ครั้งนะครับ teleport นั้น teleport ไปทางไหนก็คือ teleport ไปตามตู้ต่างๆครับ เพื่อไปหาเซอร์นั่นแหละ แต่ต้องเป็นตู้นะครับ แล้วก็จะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ทุกครั้งที่เรากด skill กันก่อนจะ warp ตู้ครับ เราจะสามารถทิ้งเราจะทิ้งก้อนเนื้อใช่ไหม เราสามารถกดปุ่มเล็กๆอีกที เพื่อเป็นการ teleport teleport แบบไอ้ทิ้งก้อนเนื้อเราล่าสุดอะเพื่อกลับมาอยู่ที่เดิมเว้ยนะครับ เอาง่ายๆคือเราสามารถ warp ได้สองอย่างนะก็คือ warp ไกลกับ warp ใกล้ก็คือไอ้ warp teleport ใกล้อะก็คือเอาไว้ดักพวกวน พวกวนไม้วนหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อแก้ทางแค่นั้นแหละครับแต่ถ้าเซอร์รู้ก็โดนฉีกหมาหมาฟรีๆนะครับแค่นั้นแหละส่วนอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือช่วงพลบค่ำนะครับ ช่วงพลบค่ำก็จะทำให้เซอร์แบบด่านมันมืดมากครับ แต่เขา จะได้เขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นแบบพวกเครื่อง เห็นตัวเพื่อนชัดขึ้นแต่เป็นตัวสีขาวๆนะแล้วก็เห็นผีชัดขึ้น แต่จะไม่ได้เสียงหัวใจผีนะครับหรือหรือไม่ได้ยินได้ยินปะ นี่นะครับ
ตามมาอยู่นะ คนหนึงแอบอยู่เขาอยู่ขวาบนค่ะพี่เอก
เจอพี่ขวาบน
ขวาไอ้ แมทธิวขวากลางครับแล้วเซฟโซนขวากลางครับแล้วเขายังไม่
แล้วก็จะไม่มีเสียงหัวใจนะครับ ซึ่งมันก็ดีมากๆนะครับ แล้วก็จะมีดีอยู่ก็คือ warp ไกลขึ้น เอ้ย warp เร็วขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ รี cooldown ในการ warp teleport ครั้งต่อๆไปอ่ะได้ดีมากๆขึ้นนะครับ แล้วก็ทิ้งก้อนเนื้อที่จะ warp ไปจุดเดิมได้นานขึ้น หรือไม่หมดเนี่ยแหละผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมขออภัยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือเน้นการ warp นะครับ ส่วนที่เก่งจริงๆก็คือทำกลางคืนนั่นแหละ กลางคืนจะทำให้เซอร์มองเห็นทิศทางยากขึ้นครับ เพราะแม่งมืดมาก ทุกอย่างมันมืดหมดเลยเว้ย แล้วก็เห็นชัดๆจริงๆก็คือผีเพื่อน แล้วก็พวกเครื่องปั่นไฟแล้วเนี่ยเฉยๆ ถ้าเป็นแบบ เอ่อเข้าซอกจุกอะไรอย่างงี้มันจะไม่ค่อยเห็นครับ ต้องจำจุดจุกให้ได้ดีนะครับ ถามว่าตัวนี้เก่งไหมผมรู้สึกว่ามันไม่เก่งไม่เก่งนะฮะ ผมว่าน่าจะเล่นไปสักพักน่าจะเป็นตัวที่ กากเลยแหละนะครับ ตัวที่เข้ามาสักพักน่าจะกากเลย เพราะว่าคนแก้ทางเป็นเว้ย ดาบอันแรกนะครับ มีดบูชายัญนะครับ เมื่อการออกจากตู้ล็อกเกอร์นะครับ ระหว่างช่องช่วงพลบค่ำนะครับ ก็คือกลางคืนนั่นแหละนะครับทำให้สถานที่ โดดข้ามไอ้พวกหน้าต่างอะไรพวกนี้ครับ จะไม่สามารถข้ามได้ สิบหก เมตรนะครับ ถูกกั้นไปเวลาห้าวิไอ้เหี้ยโคตรกากเลยเห็นปะไอ้เหี้ยมึงกั้นทำไมมึงกั้นทำไมก่อน ถ้าคนรู้แม่งก็ฉีกนะฮะแม่งกากมากไอ้เหี้ยนะ นะครับ แล้วก็ add-on ตัวที่สองนะครับ แผ่นไม้สีรุ้งก็คือผู้รอดชีวิตจะติดเอฟเฟกต์สถานะปลอดกำบังตลอด สิบสอง วินาทีสุดท้ายของช่องพลบค่ำ ถามว่าอันนี้ดีไหม ก็ดีฮะ ก็ดี แต่ไม่ดีที่สุด นะฮะ ก็คือเอาง่ายๆถ้ากลางคืนปุ๊บอะจะติดสถานะ no one เลยนะฮะติดบังคับเลย แต่ถ้าหลุดจากกลางคืนปุ๊บจะมีเวลา สิบสอง วินะครับ จะทำให้ติด no one อยู่นะฮะพอดีเลยอยากเห็น ผีตู้ ลุกุกากูผีตู้ตูลูกากูคือแล้วพี่ <laughs> โอเคมาอันต่อ นะครับ ก็ add-on อันที่สามนะครับ ก็คือกุญแจเรือเมื่อได้อยู่ในช่วงพลบค่ำความเร็วในการ teleport จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติอ่ะกลางคืนอ่ะมัน teleport ไวอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่มาก็ได้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเมื่อไฟประตูทางออก แล้วล็อกประตูทั้งหมดทำงานอยู่จะพังทันทีฮะ คืออะไรอ่ะ เมื่อไฟเข้าประตูทางออกแล้วก็คือปั่นไฟเสร็จนะฮะ ล็อกทั้งหมด ที่ทำงานอยู่จะพังทันที อ๋อ เข้าใจแล้ว ตู้ทุกตู้ที่ล็อกอยู่จะพังทันทีก็คือกาก เอาไว้ง่าย มึงเก่ง late game ใช่ไหม คือแบบว่าจะไม่มีอะไรล็อกเลย ก็ถามว่ามีไว้ทำไม นั่นแหละก็มีไว้ทำไม นั่นแหละ เห็นว่า add-on ม่วงมันยังดูกระจอกเลยครับ The Dredge อะนะครับ แต่ add-on ม่วงตัวที่สองนะครับ มีดพรวนดินนะฮะ ขณะที่อยู่ช่วงพลบค่ำหากเดิน หากเดินผู้รอดชีวิตแข็งแรงอยู่นะฮะ จะพวกติดสถานะบาดเจ็บจะติดเอฟเฟกต์สถานะตาบอดเลือดท่วมเวอะหวะนาน หกสิบ วิ นะฮะ อืม ก็ไม่มีอะไร นะแผนที่จะอยู่ในช่วงพลบค่ำตั้งแต่เริ่มเกม อ๋อ อันนี้บังคับเลย แล้วเราก็จะทำให้วาร์ปไวด้วยนะฮะ เมื่อซ่อมเครื่องปั่นไฟเครื่องท้ายเสร็จ ช่วงพลบค่ำก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ โอ้ โอเค ทั้งต้นเกมแล้วก็ท้ายเกมจะบังคับเลยนะครับ อุ้ย เฮ้ย เหมือนอันนี้เหมือนจะเข้าท่าอยู่ครับ ถ้าเราเอามองคนต้นเกมมาต้องการที่จะวาร์ปไปหาคนไวๆ ครบแล้วน้อง ฟรีแรก skin เนื้อทอง โอเคพี่ แล้วผมค่อยสุ่มพี่ เดี๋ยวผมขออ่าน patch ก่อน อ่ะโอเค อ่านต่อนะครับ ผู้รอดชีวิตคนใดที่สัมผัสซากเหลือจะติดเอฟเฟกต์สถานะหมดกำลัง อ๋อ โอเคครับ ไอไอซากไอก้อน ไออะไรอะก้อนสัมผัสซากอะคือ การวาร์ปไปที่เดิมครับ ถ้าเราจะวาร์ปอะเห็นปะถ้าเราจะวาร์ปไปตู้อะเราลองหันกลับมาดูครับ มันจะเป็นก้อน เนื้อใหญ่ๆ สีดำๆเว้ยนะฮะ นั่นแหละ ก็คือถ้าเซอร์โดนอ่ะจะทำให้ติดสถานะปลอดหมดกำลังนะครับ จะไม่ใส่จะไม่สามารถใช้ Dead Hard ได้ ปราดเปรียวได้ sprint ได้นะฮะ balance ใช้ไม่ได้เลยนะฮะ เอาง่ายๆก็คือสถานะก็คือไอ้ perk ที่น่ะไอ้อันเนี้ยเหมือนจะดีแหละ เครื่องบันทึกภาคสนามน่ะบังคับต้นเกมทำให้เราอะ ไวมากกับต้นเกมนะฮะ หาเซอร์ไว นะครับเพราะมันวาร์ปไวมาก แล้วก็ทำอะไรไวหมด คือ The Dredge จำไว้ครับว่ามันเก่งแค่กลางคืน เก่งแค่กลางคืนอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ อ่ะโอเค โอเค อันนี้ก็จบแล้วนะฮะ
ดีครับพี่
สวัสดีครับคุณสรัญอยู่โอ้โหตื่นเช้าจริงว่ะเคียน้องแม่ง ตัวนี้ดีครับไม่เกลือสิบหินได้เนื้อทอง ผมไม่คุยกับคนขี้ขิงเรื่องไม่ได้ทองครับเพราะผมได้แต่เกลือไง อ่ะอันนี้ครับ พูดถึงอีกตัวหนึ่งนะครับ add-on ม่วงอันสุดท้ายนะครับก็คือไมโครโฟนขนาดเล็กนะครับเมื่อใช้ token teleport สุดท้ายนะครับก็คือปกติอะ The Dredge อะจะมีสามโทเค็นครับในการ warp ไปตู้ต่างๆนะครับจะถูกเผยออร่าไปสามวินาทีอ๋อจะทำให้เห็นออร่าคนนะครับ น่าจะเห็นทุกคนเลยนะเพราะเขาบอกว่าไม่บอกเรื่องระยะเลยนะฮะแล้วก็ teleport เข้าไปในตู้ล็อกเกอร์ประตูตู้ล็อกเกอร์ใบอื่นๆที่อยู่ในรัศมีหกเมตรของผู้รอดชีวิตจะเปิดออกแล้วฟาด ปิดอย่างแรงคืออะไรอ่ะ ก็คือหลอกเหรอแบบว่า killer ออกมาอะไรอย่างงี้ป่ะ อันนี้ก็เป็น perk หลอกนะฮะถามว่าดีไหมก็เฉยๆ นะ เฉยๆ โอเคครับแล้วก็มาถึง add-on สีเขียวชิ้นแรกนะครับ นั่นก็คือข้อเขียนของ ชาวออส โตมาเลียนะครับเมื่อไม่ได้อยู่ในช่วงพลบค่ำ cooldown ของ teleport จะลดลงสี่วินาทีก็คืออ๋อก็คือถ้าเป็นช่วงเช้าแล้วกันผมเรียกว่าช่วงเช้าก็ทำให้ teleport ได้ง่ายขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือตุ๊กตาชำรุดเพิ่มระยะเวลาของการช่วงพลบค่ำยี่สิบวิอ่าอันนี้ก็คือทำให้กลางคืนได้นานขึ้นนะฮะถามว่าดีไหมก็ดีครับเพราะผมก็บอกอยู่ว่ากลางคืนแม่งดี โอเคเพิ่มระยะของสัญชาตญาณของฆาตกร หนึ่งจุดห้า วิก็คือ เอาง่ายๆครับเห็น หัวใจอะเสียงหัวใจอะตึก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 อะออกจากตู้ครับปกติออกจากตู้มาถ้าเซอร์อยู่ใกล้ครับมันจะมีเสียงหัวใจตึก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 เว้ยแต่อันนี้ก็คือเพิ่ม หนึ่งจุดห้า วิ นะครับแต่ผมลืมแล้วว่ามัน กี่เมตรอะสี่เมตรหรือแปดเมตรได้เลยครับถ้าอยู่ถ้าเซอร์อยู่ใกล้ตู้มันจะมีเสียงหัวใจตึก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 เว้ยนะครับ โอเคนะ อ่ะแล้วก็มาถึง add-on ตัวที่สี่นะครับก็คือหมอนที่ถูกทำลายนะครับเมื่อระยะช่วงพลบค่ำนะครับ cooldown ของการ teleport จะลดลง สองจุดห้า วินะครับก็คือไวขึ้นนั่นแหละนะปกติก็ไวแล้วก็ไวขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็สีเขียวชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือหินใจคลอน คลอนถูกใช่ไหมผมอ่านถูกแหละเมื่อผู้รอดชีวิตล็อกตู้นะฮะก็คือมันสามารถล็อกตู้ได้นะฮะว่าเขาจะถูกเผยออร่าไปเวลาหกวิ ถามว่าดีไหม ก็ทำให้รู้ตำแหน่งแค่นั้นแหละนะฮะแต่ถ้าเราว้าไปเราก็ว้าไปเราก็ช้าเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ อ่ะแล้วมาถึง add-on สีเหลืองชิ้นแรกนะครับก็คือ กะโหลกของผู้มโนวิปริตนะครับความเร็วในการชาร์จช่วงพลบค่ำเพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บก็คือถ้าเราทำผู้รอดชีวิตบาดเจ็บเว้ยแม่งจะทำให้โอกาสในการพบค่ำไวขึ้นมากๆนะฮะแค่นั้นแหละแต่ถามว่าดีไหมแม่งดีสุดละน่าจะในตระกูลเหลืองผมที่ผมเคยอ่านมาจาก patch มือถือเอ้ย patch พี ซี นะฮะ อ่ะแล้วมาถึง add-on สีเหลืองชิ้นที่สองนะครับก็คือจดหมายที่ถูกเผานะครับเมื่อทำให้ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บจะเพิ่มจำนวนในการชาร์จช่วงพลบค่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มมาอีก นะครับ สายสีเหลืองก็ง่ายแม่งคือดีนั่นแหละ มาสีเหลืองชิ้นที่สามครับ ชิ้นต่อไปนั่นก็คือปฏิทินของเฮดดี้นะครับ เวลาต้องใช้ในการออกจากตู้ล็อกเกอร์ที่ถูกล็อกลดลงหนึ่งวิก็คือพังตู้ไวนะฮะ อืมมาถึง add-on สีเหลืองชิ้นที่ สี่นะครับเอาชิ้นที่สี่เนี่ยเพิ่มโทเค็นพลังของการอ๋อมีเพิ่มโทเค็นด้วยเหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย ก็คือจากการวาร์ปตู้ได้สามครั้งก็คือเพิ่มเป็นสี่นั่นแหละไม่มีอะไรหรอกนะครับ แล้วก็ชิ้นที่ห้าครับแผ่นมุ่งหลังคาแผ่นมุ้งหลังคา ล่วงหล่นนะฮะการใช้สม การใช้รัศมัยแห่งความมืดมิดจะทำให้ความเร็วในการชาร์จช่วงพลบค่ำคือเหี้ยอะไรรัศมัยมึงทำไมต้องใช้คำว่ารัศมัยมึงไม่บอกว่ากลางคืนอย่างนี้วะ ช่วงพลบค่ำเนี่ย ความเร็วในการชาร์จ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวิ ก็คือ ชาร์จอะไร ชาร์จพวกแบบก่อนวาร์ปอะไรอย่างงี้ป่ะแต่มันไม่ได้เขียนว่าการวาร์ปครับ teleport เฟิร์สสรุปคือกากหากถ้ากลางคืนไวคือดีใช่ป่ะใช่ครับผมว่ากลางคืนไวดี ตัวมันเก่งกลางคืนครับ อ่ะโอเคเราพูดถึงสีเหลืองไปหมดแล้วนะครับก็ มีดีอยู่ก็คือตัวนี้นะครับกะโหลกผู้วิปริตแล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือจดหมายที่ถูกเผาก็คือการบังคับให้กลางคืนไว้นั่นแหละ โอเคมาพูดถึง add-on สีเทาชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือ พกกับสากนะครับ The Dredge จะปรากฏกายจากซากเหลือของตัวเองจะไม่ หันหน้าไปในทิศทางเดียวกับ กับตอนวางซากเหลือจะแต่จะหันหน้าไปทางเดียวกับตอนที่ teleport อ๋อโอเคครับปกติถ้าเราทิ้งอ่ะถ้าเราทิ้งก้อนเนื้อไว้ข้างหน้าอย่างนี้ใช่ปะหันหน้าปุ๊บใช่ปะ พอถ้าเรากลับมาปุ๊บก็ยังหันหน้าอยู่แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเราวางก้อนเนื้อปุ๊บจะหันหน้าอย่างเงี้ยหันหน้าอย่างงี้นะ ก็คือปุ๊บหัน teleport มาก็จะหันหน้าทางนี้เหมือนเดิมเข้าใจปะ เข้าใจปะเออเข้าใจแหละนะฮะกูไม่รู้จะทำไงให้เห็นภาพมากกว่านี้นะ อ่ะมาถึงสีเทาชิ้นที่สองนะก็คือนะครับคาเฟอีนอัดเม็ด ออร่าของตู้ล็อกเกอร์จะที่ถูกล็อกอยู่จะปรากฏเป็นสีเหลืองขนาด ชาร์จความสามารถ tele อ๋อก็คือถ้าตู้ไหนล็อกก็จะเห็นเป็นความสามารถก็จะเห็นตู้เป็นสีเหลืองเลยนะครับนี่มันในซองเกอร์ชัดๆเอ้ย ธรรมดา นะครับแล้วก็มาถึง add-on สีเทา ชิ้นที่สามนะครับก็คือเสื้อคลุมของผู้ติดตามนะครับการ teleport ไปยังซาก เหลือจะปลุกสัญชาตญาณของฆาตกร ขึ้นมาไม่ได้อยู่ช่วงพลบค่ำก็ตามอ๋อ ก็คือ จะเหมือนเห็น แดงๆอ่ะตึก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 อ่ะสัญชาตญาณอ่ะฆาตกรอ่ะก็คือจะเห็นหัวใจเต้นของเซอร์นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็มาถึงแผ่นไม้นะครับก็คือผู้รอดชีวิตถูกแขวนฆาตกรจำนวนชาร์จช่วงพลบค่ำจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยสีเทาดีดีแค่อันเดียว ก็ไม่มีอะไรนะครับเอาง่ายๆนะครับ The best ในความคิดผมก็จะมีอันนี้ อันนี้นะครับแล้วก็ มาถ้าไม่ใส่อันนั้นนะก็ใส่อันนี้ก็ได้ครับ นะครับเพราะอันนี้แม่ง ดีมากต้นเกมแล้วก็ late game นะครับแค่นั้น แล้วก็ถ้าเขาติดก้อนเนื้อเขาจะได้ติดสถานะหมดกำลังด้วยแม่งสิบห้าวิแม่งเยอะมากปกติแม่งตัวอื่นแม่งแค่สี่หรืออะไรเงี้ย นะฮะ หรือถ้าปลาขวานแม่งก็เยอะนะแต่นี้แม่งเยอะ เอ้ยกูพูดอะไรกูวะเอาง่ายๆคือสถานะเนี่ย แม่งติดนานนะฮะหมดกำลังอ่ะผมนั่งขายของอยู่เหมือนกัน อืมโอเค มาก็ไม่มีอะไรฮะ ก็มานี้แล้วกันเรื่อง add-on นะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าเราก็มาใส่ตุ๊กตาแล้วกันผมยังไม่ใส่โมลีนะรอผมเล่นให้ชินก่อนเฮ้ยมี perk แนะนำด้วยไหนอะ โอ้เห็นมีเลยเอ้ยคีโมอ๋อตัวมันใหม่นี่หว่า ช่างมัน โอเคผมก็จะเล่น เป็น perk มันหมดเลยแล้วกันนะฮะเพื่อจะได้ดูนะฮะอ่ะมาเราจะเล่น perk มันหมดเลยนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกัน มาแล้วนี่ครับมันจะออกจากหมอกอ่า แล้ววิแขนยูเยีย กลางคืนครับ แต่เราไม่ได้เอามองคนต้นเกมมาอันนี้เฟลมากครับถ้าถ้าถ้ากลางคืนมาผมว่าน่าจะเอามองคนต้นเกมมาเว้ยผมว่าน่าจะ work เจอละ อ๋อนี่คือการ warp กลับโอเคครับ โอเคเข้าใจละเข้าใจละ อันนี้ warp ตู้เห็นปะจะ warp ไวมาก เฮ้ย ผมไปไหนอะ ออกตู้ยังไงอะออกตู้อย่างนี้เหรอ โอเคเข้าใจละ ขอแผลหนึ่ง อืม ออกตู้ดิทำไมไม่ออกตู้อะเฮ้ยออกตู้ไม่ได้ เอ้า เอ้ยเอ้า กูออกตู้ เรียบร้อย อืมแบบเล่นกูเลยเฮียตัวใหม่ก็เล่นกูแล้วอืมอืมอืมไอ้สัตว์เอ้ยเล่นกูใจแรกเลยเล่นกูใจแรกเลยไอ้สัตว์ อืม เฮีย ข่วยกูไม่เล่นอะไรเฮียเกมหมา อืมเฮีย ตายโห้งอะ อย่าบักอีกนะบักอีกทีกูไม่ได้แล้วนะ คนนี้กันเมื่อกี้คนเข้ามาครับผมเลยไม่กล้ายุ่งว่ะ อืมมานี่ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ เอาเรียบร้อยเดินติดมองหลังเยอะเกินนะฮะ มันล็อกตู้ผมปะ เนี่ยครับมันจะเป็นล็อกเนี่ยเห็นปะ เห็นปะมันจะเป็นล็อกล็อกเลยครับ คือวิธีการแก้ล็อกก็คือ ถ้ามันล็อกนะถ้าเราเห็นอะตีธรรมดาครับ โอ้โหจะว้าไปตู้หนึ่งนี่มัน ลำบากเหลือเกิน รัตนาไปไหน นี่ครับ นี่ไงเอ๊ะเห็นปะกลับร่างเดิมได้นะครับแต่ก็ทำได้แค่นั้นแหละเพราะไอ้นี่มันน่าจะไม่รู้หรอกว่าความสามารถไอ้นี่คืออะไรอะมันกลับร่างเดิมได้ไง ถ้าคนรู้อะ ไม่โดดไม่ได้อย่างนี้หรอก จริง ว้าไปเลย เฮ้ย โอ้โหโคตรยาก เฮ้ยวับเร็วอยู่ ไม่ช้า แม่พังตู้ อืม นี่ไงกลัวมึงต่อนี่แหละ ซ้ำครับ ถือว่าไวนะฮะเอ้าแล้วมันไม่โดดไป โอเคมา อืมอุ้มไปจ้า ดีนะยังไม่บั๊กถ้าตามเมื่อกี้บั๊กไปแล้ว นี่เสียงคนเปิดกล่องอะไรปะ หรือคิดไปเองวะ ว่าไปเนี่ยไวนะ ไม่ช้านะฮะ ถ้าเป็นในคอมจะช้ากว่านี้มากๆเลย กูจะไปตู้นู้นอะ โอเค กลางคืนแล้วเหรอ สวยเลย อืม โอ้พังตู้อีก ยังจะทะลึ่งที่ ใจนี่นะ นี่อ่ะ นี่อ่ะ มา ด่านนี้ตู้แม่งกระจายจัดนะฮะ มันไม่ใช่แบบเป็นด่านที่แบบจุก เหมือนพวกด่านปกติอะ original อะ ไปครับโคตรด้วยความเร็ว เห็นปะตัวมันก็ เดินดินหน่อยๆ แต่ก็ warp ได้ เฮ้ยกูกดผิด อู้พ่อมึง โอ้โห เรียบร้อยกดผิดชีวิตเปลี่ยน กดผิดชีวิตเปลี่ยนไอ้เฮ้ยโมลีได้ละเดี๋ยวไปโล่งๆเดี๋ยวไป <laughs> มา ว้าว นี่ครับมันจะจิ้ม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 แล้วก็ตบหัวเป๊ะ แล้วก็ล่า ล่า แล้วก็เด็กหายไปเลยแค่นั้นไม่มีเลย ถือว่าไม่ช้านะครับเพราะผมนึกว่าจะช้ากว่านี้ โอเค ไม่แย่ไม่แย่ พวกนี้ชอบลุมปั่นกันวะ กลางคืนแล้ว เอาเอาเอา เอา อุ้ยไม่ทัน เอาเรียบร้อย กระโดดกลับเฉยเลยอันนี้โลกบ้านเรียกว่าโลก น้องบ้านเรียกว่าโลก มาไม่พังวะ เมื่อกี้ไม่โดนตีแล้วตอนข้ามันมันคู่ดาว กูมาแล้วกูมาแล้ว มาแล้วไอ้น้องกลางคืนครับมันเร็วเก่งเดี๋ยวบอกกลางคืนมันเก่งมาก ต้องรอให้ผมเล่นชินกว่านี้ว่ะ นะอันนี้เล่นครั้งแรกก็เลยแบบลกๆมึนๆหน่อยปุ่มบางปุ่มมันก็ อะไรฮะ เปิดหินหกสิบเคลียร์หินกับเงิน skin รอบนี้สวยปะครับรอบนี้ ระดับหนึ่งครับ ไม่ทุเรศเกิน อืม โดนไปแค่แหละ รัตนา มานี่
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
มันล็อกตู้ผมปะ เนี่ยครับล็อกตู้แล้วก็ตีธรรมดา เดี๋ยวผมบอก น่ะล็อกตู้เหลือเกินนะพวกมึงอ่ะ อีกคนนึงอยู่แถวนี้ดิ ได้เสียงเปิดกล่องปะ ว่าไปแล้วจ้า มาแล้วจ้า รัตนา กลางคืน <laughs> มองไม่เห็นทางเลยเพื่อน โมริจ้า ฮ่าฮ่าแดด จิ้ม จิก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 มือแขนคนน่ารักจิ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 ก มานี่นี่แน่มา แดกงับ กลางคืนแล้วจ้า เห็นตัว ปั่นจะเสร็จแล้วปั่นจะเสร็จอยู่แล้ว ไม่ได้ เห็นปะเอ้ยตอนจะวาร์ปมันจะเดินช้าเนี่ย ทำการวาร์ปมันจะเดินช้านะ ก็ไม่โดดอ่ะ ได้ฮะ ผมโคตรขาวเลยเฮีย มา อีกตัวท้ายไหน โอ้อยู่นู่น ไปแล้ว ถ้ามันอยู่ในตู้นี่เราจะได้แดกตู้เลยนะ ไหนวะ พังครับ แม่งล็อกตู้กูหมดเลยวะเนี่ย อืม เฮ้ยหายไปไหนวะ โอ้แม่งล็อกตู้กูหมด โอ้โห อืม เอา ล็อกตู้กูอีกอืม มันหายไปไหนวะ โอเค เฮ้ยกูติดโอ้โหโคตรเหี้ยเลย อย่าเจอท่อพอนะ ท่อเกิดต่อหน้าอะไรเงี้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย อืมดัก ดักทางไอ้น้องมานี่ เปิดทรงหกสิบหินได้เนียทองกับเงิน แล้วก็เนินกันโอ้โหคุ้มเกินผมได้แต่ผมหมดไปร้อยกว่าผมได้แข่งเงิน ร้อยสามสิบมั้ง หมดร้อยสามสิบครับ ว้าไป ไม่ช้าครับถือว่าเร็วแต่ดูกลางคืนนะแม่งจะไวมาก ไปไวเหี้ยเลยอะตู้นู้นนะ เอาไอสัตว์เพิ่งกลางคืนตอนกูนี่พอดีนะนะ เออกว่าจะได้ออกตู้ ไม่ได้ออกละ ฮ่าฮ่า เรียบร้อยครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับตัวใหม่ก็ไม่ได้ เก่งเวอร์วังครับแต่นี้มันแต่ดูเขายังรับมือไม่ได้ไง แต่ถ้าเขารับมือได้นี่แหละคือความกากของมันละ